สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพามาดูรถยนต์เข้าใหม่อีกแล้วนะครับ เป็นกระบะ 4 ประตูนะครับ จากค่ายนิสสัน เป็นรุ่น NP 300 Navara เป็นตัว Sportech ครับ ปี 2018 ตัวนี้เป็นตัวตกแต่งพิเศษจากโรงงานเลยนะครับ แค่ดูภายนอกนี่ก็เห็นความแตกต่างจากกระบะทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับสำหรับคันนี้ แต่คันนี้บอกจริงๆครับสวยมากแล้วไมล์น้อยด้วยนะครับไปดูกันนะครับ ภายนอกนะครับนี่เริ่มต้นเลยก็คือจะได้ในส่วนของแม็กขอบ 18 นะครับรมดำมาให้เลย ตัวนี้ได้ยางใหม่มาด้วยนะครับ ยางปี 2020 เองนะครับเนี่ย ครับ แล้วก็ภายนอกนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งนะครับเนี่ยครับในส่วนของลิ้นหน้านะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับทำสีดำมาให้เลย ก็ให้ความอารมณ์สปอร์ตนะครับดุดันเลยคันนี้ มีใครหากระบะ 4 ประตูอยู่นะครับ ลองแวะมาดูคันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ วิ่งน้อยมากรถสภาพสวยจริงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้าง เนี่ยครับเนี่ยพอเขาใส่เป็นในส่วนของตัวเนี่ยครับชุดแต่งเนี่ยไอตัว roll bar ด้านหลังเนี่ยครับผม เนี่ยครับโลโก้ Sportech นะครับ เนี่ยมันทำให้อารมณ์ดูแบบสปอร์ตมากขึ้นเยอะเลย ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับคาลิเบอร์ นี่ ด้านหลังนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ ฝาแผ่นปิดฝาท้ายมาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ นี่ตัวนี้เป็นรีโมทนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ เลื่อนเป็นรีโมท เนี่ยครับ ดูภายในกระบะก็รถอย่างนี้ก็สบายใจได้ครับ ไม่มีทุกข์หนักแน่นอนเนี่ยครับแล้วเวลาปิดก็ปิดไฟฟ้ามา นี่ครับ ตัวนี้ก็ได้ในส่วนของกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ คันนี้ไปนี่พร้อมใช้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว ไปดูภายในรถกันนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเรามาดูสภาพกันก่อนครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ two-tone สีดำนะครับ ตัดกับสีเทานี่เบาะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยครับอันนี้ ครับ แล้วก็มีในส่วนของ แอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับมีที่วางแก้วตรงนี้มาให้ด้วยครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ ตัวนี้ได้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับ ก็คือเปิดปิดล็อกได้เลยจากมือเปิดตรงนี้นะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจไขนะครับ ตัวนี้ มาดูภายในด้านหน้ากัน เนี่ยเบาะคู่หน้าก็ยังอยู่ในสภาพสวยๆเลยครับ เริ่มที่เบาะผู้โดยสารก่อนนะครับ เป็นแบบ two-tone แล้วก็มาในด้านคนขับนะครับ ที่ผมชอบให้ดูนะครับ มีปีกเบาะนี่แน่นๆเลยนะครับ ไม่มียุบไม่มีย้วยครับ แผ่นข้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนังกระจกไฟฟ้า4บานนะครับ มาตรฐานออโต้ด้านคนขับนะครับ กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองหลังนี่ปรับไฟฟ้าได้ พับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กัน ตัวนี้ก็ได้ในส่วนของ push start ด้วยนะครับ กดปุ่มได้เลยจากนี้ เหยียบเบรก ครับ เดี๋ยวเราเลขไมล์กันคันนี้ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ คันนี้ไมล์อยู่เพียง 41,000 เองนะครับ ถือว่าน้อยมากเลยนะ รถปี 18 ครับคันนี้แล้วสภาพสวยจริงๆเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเริ่มจากพวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยนี้ก็มีระบบ multifunction ให้นะครับ ซ้ายมือนี่ก็เป็นควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้สี่เหลี่ยมก็ เรียกดูข้อมูลนะครับ จากบอร์ดนี่ตรงเรือนไมล์ตรงนี้ครับ ดูข้อมูลต่างๆของตัวรถได้นะครับ กดเรียกดูข้อมูล มาในด้านขวาก็จะเป็นส่วนของ Cruise Control มาให้นะครับมีระบบ Cruise Control ให้ด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบโทรศัพท์นะครับ เชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับ สามารถรับใน ห้องโดยสารได้เลย ระบบความปลอดภัยก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับ ตัวนี้ครับผม ไล่มาส่วนตรงกลางนะครับ เป็นวิทยุ หน้าจอสัมผัสนะครับ ของ Kenwood เดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกล้องมองหลังมาให้ด้วยเลยนะครับ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้มีระบบ Navigator ด้วยนะ เดี๋ยวผมลองดูมีมาให้ไหม ปั๊บโอเค ตัวนี้มีระบบ Navigator มาให้ด้วยนะครับ มีระบบ Navigator มาให้พร้อมเลย ครับผม เลื่อนลงมานะครับแอร์นะครับ เป็นระบบออโต้นะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ มีระบบ Duo ให้แยกอุณหภูมิซ้ายขวาให้ ตรงนี้มาก็เป็นจุดชาร์จไฟ 12 โวลต์นะครับ 1 จุด ก็เก๊ะใส่ของใส่เศษเหรียญนะครับ ขยับลงมามีช่องเสียบ HDMI กับ USB ให้ตรงนี้เลยนะครับ มี HDMI ให้ด้วย ตัวนี้ แอร์ออเกียร์ออโต้นะครับ สามารถปรับเล่นเป็น manual ได้นะครับ บวกลบได้ด้วย 7 speed นะครับ ตัวนี้ครับ ออปชันมานี่เต็มๆเลยครับ นี่มีที่วางแก้วมาให้นะครับ 2 จุดตรงนี้เก๊ะคอนโซลกลาง มีจุดชาร์จไฟ 12 โวลต์อยู่ในนี้1จุดนะครับ จริงๆนี่ออปชันนี่รถเก๋งเลยครับคันนี้ตรงนี้เขามีให้ 1 จุดนะครับ ถ้านิสสันนาวาร่านี่บอกเลยครับจุดชาร์จไฟนี่ไม่ต้องห่วงครับ มีให้เยอะจริงๆ เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ช่วงนี้ครับผม ดูแล้วก็สภาพสมบูรณ์ครับ สวยเลยคันนี้ขนาดรถเพิ่งเข้า เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องครับ เดี๋ยวแจ้งราคาให้ทราบกัน มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เหมือนที่ผมให้ดูทุกครั้ง ดูแนวฝากระโปรงก่อนนะครับนี่อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับพวกสติกเกอร์นะครับ เดิมๆจากโรงงานอยู่ครบนะครับรอยเม็ดอาร์ครอยปั๊มนะครับ คมชัดนี่โลโก้นิสสันนะครับ คมชัดนะครับ รถไม่ได้มีการทำสีไม่มีการชนแน่นอนครับคันนี้นี่หัวน็อตเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยประแจไขครับ แก้มขวานะครับนี่ รอยปั๊มต่างๆนะครับ นี่คมชัดนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีรอยไข มาดูคานหน้ากันมา เนี่ยครับน็อตตัวล็อกฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยไขเหมือนกันนะครับ รถมานี่สภาพเดิมๆครับสบายใจได้อาจจะดูมอมแมมนิดนึงนะครับรถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพกันเนี่ยว่ารถคันนี้สภาพเดิมๆมาเป็นยังไงครับเครื่องยนต์นะครับ 2,500 ซีซีดีเซลนะครับสภาพเครื่องแห้งๆครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันเยิ้มครับ จริงๆถ้าใครหากระบะ4ประตูเกียร์ออโต้นี่ลองแวะมาดูคันนี้ครับสภาพสวยจริงครับของแต่งนี่พร้อมๆมาเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับคันนี้สภาพพร้อมใช้เลยสำหรับ Nissan NP300 Navara นะครับตัว 2.5 Sportech ปี 2018 เกียร์ออโต้คันนี้นะครับของเราตั้งราคาไว้อยู่ที่ 588,000 บาทครับ ลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube ผมไว้ได้นะครับจะมีรถสวยๆใหม่ๆนะครับมาลงให้ดูอยู่เสมอหรือสามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ 064-118-8887 ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ